他们终于来了。
โอ้ย ตกมากเลย มาลงใครก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวใครซัมมอน โอ้ยเล่นปืนโหดด้วยหรอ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  ขอขอยืมปืนมั่ง อยากอยากเล่นมั่งอะ หรอ เออยืมมั่งยืมมั่ง ขอทั้งตัวเลยแล้วกัน อ๋อไม่เอาปืนเหรอ เฮ้ย ธนูนี่หว่า อาวุธลองอาวุธลอง ตุ้ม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  คล้ายๆบอมทั่วไปครับว่าแต่อันนี้มันไม่มีกระสุนนี่หว่า ต้องทำยังไงเนี่ย บอกผมที เอ่อ ผมผมคนไทยครับพี่ เจือเจือเจือ เดี๋ยวเราคุ้มกันใน อยู่ด้านหลังเราเลย ปืนบอมนี้แรงใช้ได้เนี่ย อุ้ยเฮ้ยกองกองกอง ไอ้ยอสายตาดีเนี่ยเรา ครั้งก่อนที่มาเล่นนะครับไม่ผ่านครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นให้ผ่านนะครับ มาแก้มือครับ โอเคนะครับ ว่าแต่ไปทางไหนนะเดี๋ยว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  เอ มาถูกเว้ย โอเค ว่าแต่เอาไอ้ธนูนี่มาทำอะไรวะ ใช้ก็ไม่ได้ ไหนไหนบอสออกมาดิ บอสตัวแรกจะเป็นบอสที่ถือค้อนนะครับ นะฮะเดี๋ยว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  โอ้ยปืนปืนล่วงเลยอ่ะ จัดไปเพื่อนจัดไป ยิงไปอย่าหยุด ไปเออ นี่มาทางนี้ ปืนนี้ค่อนข้างออกกระสุนค่อนข้างไวนะครับปืนกระบอกนี้แป๊บเดียวหมดอะ โอเคเข้าสู่ด่านต่อไปนะครับ โอ้โหยมันยิงยังไงวะ ขอมั่ง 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 โอ้ย ลูกหมดแล้วเหรอ เจ้าธนู โอ้ ลูกหมดแล้วอ่ะ อ๋อ ต้องไปเพิ่มกระสุนกันครับ หน้าท่าทางมันจะมีลูกเดียว เดี๋ยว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  โอ้ย เมื่อกี้รู้สึกมันจะยิงสะใจมากเลยเนี่ย เหมือนธนูเป็นธนูบอมนะครับ อะไรอย่างเงี้ย มีลูกเดียว กระตุกเลย ไปไปนำไปลูกพี่ รู้สึกว่าด่านต่อไปจะเป็นพวกที่กระโดดนะครับ จุดที่ผมตายบ่อยๆนะครับ ใช่หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือว่าผมจำผิด ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เอ้ย โอ้โห เอ้ย เก็บธนูกัน ธนูไม่มีลูกก็เก็บไว้นะ เดี๋ยวไปเพิ่มกระสุนด่านต่อไปนะครับ ธนูนี่ อ๋อ ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ย ไปไงวะ อ๋อ อ๋อ นี่นี่มาเพิ่มด่านนี้ ลองใช้ธนูนะครับ เพิ่มกระสุน จืบ เอ้า ธนูไม่เพิ่มวะ อะไรวะ มันต้องมีกระสุนพิเศษแล้วเนี่ย โอ้โห อยากลองธนูยังเลย ไม่เป็นไรครับ ช่างแม่ง ตายเดี๋ยววะ ตาย เออ ตายสักที โอเค เข้าสู่ด่านต่อไปครับ เออ ด่านนี้แหละ ที่ผมตายเยอะนะครับ ด่านอื่นไม่ตายนะ มาตายด่านนี้ รอบนี้มาแก้ตัวครับ รอบนี้ผ่านชัวร์ เพราะฝึกมาจากคลิปที่แล้วแล้ว โอเค เรียบร้อย รอจังหวะนะครับ ไปทางซ้ายยาวๆครับ อย่างนี้ โอเค รอก่อน รอก่อน ไม่ต้องรีบ ไป ฮึบ ฮึบ โอเค เฮ้ย เพื่อนมึงรีบจังวะ ดูดูผลของคนรีบนะครับ นี่ต้องช้าๆแบบผมนี่ รอรอไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวตายแบบ แบบเพื่อนนะครับ โอเค เฮ้ย ผิดพลาด ผิดพลาด นี่มันระเบิดอะไรวะ ลองซัดดูดิ อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่ คราวนี้ต้องรีบซะละ ไม่รีบไม่ได้ละ โดดโดด โดด โดดโอ้ยโดดไม่ถึง <laughs> อะไรวะ จะมาโม้ซะหน่อยว่าโดดเป็น ทำไมมาทำจริงๆไม่ได้วะ โดดใหม่ครับโดดใหม่ รอรอรอเพื่อนไปถึงนู่นแล้ว ชึบชึบ โอเคไปต่อชึบชึบ รอรอรอ โดดฮึบอ่าเพื่อนเราไปถึงแล้วโอเค อย่างนี้สบายใจหน่อย โอเคตรงนี้ต้องรอนิดนึงนี่นี่รอไฟหยุดรอไฟหยุด ไปได้ เอ้ยหยุดเด้อย่าเซ่อย่าเซ่ โอเคตรงนี้สามารถโดดข้ามไปได้เนี่ย เฮ้ยเลือดลดเลือดลด ไฟนี้ทำทำให้เราไม่ตายนี่หว่าแค่เลือดลดอย่างเดียว เอ้ยหลบหลบพิษหลบพิษโอ้โหถ้าเราโดนพิษไปเรากลายเป็นร่างไอ้นู้นเลยนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เราต้องไม่เป็นร่างไอ้นั้น เราเป็นตัวผู้หญิงนะครับ ลืมบอกไปผมเล่นรหัสใครก็ไม่รู้เนี่ยยืมมานะ โอ้โดนเอ้ยหลบโอ้โหเอ้ยดีนะตายก่อน เออ เมื่อกี้หลบไม่พ้นครับแต่ตายก่อนก็โชคดีไป อย่าเข้ามาใกล้สิอย่าเข้าเอ้ย นี่ไงหลบไม่พ้นครับ ขอโทษด้วยเอาหลบไม่พ้น ได้เป็นร่างร่างนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราคุ้มกันในไม่ต้องห่วง ตามเรามาเลย พายุยังตามอยู่เว้ย อย่าขึ้นไปสิลิฟต์ โอ้รอบนี้เหลือเวลาค่อนข้างเยอะนะครับเจ็ดนาที อุ้ยแม่งมีปืนนี้ด้วยอ่ะโหดอ่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปฟันแม่งมา โอเคเข้าถึงด่านสุดท้ายแล้ว เอ้ยยังไม่สุดท้ายนี่ถึงด่านสี่ด่านสุดท้ายไปแช่บ่อนะครับ มามาชมพระจันทร์ดีกว่าให้ผู้ชายยิงไปนะครับ โอเคมาชมพระจันทร์นะครับ <laughs> พระจันทร์เต็มดวงครับเดี๋ยวหมาป่าก็ออกมา จั่วเออฟันตายด้วยเว้ย ตายเดี๋ยววะ ตายเด้ตายเด้ โอเคหมาป่าออกมาแล้วครับอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร้ายกาจ ริงเลย โอ้ยมึนหัวมึนหัว โอ้ยโอเค อะไรเนี่ยต่อด้านล่างอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย รวมกันยังวะ โอ้ยมึนหัวเว้ย โอ้ยแม่งถ้าจะตามเยอะขนาดนี้นะ โอ้ยโอ้ยมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเล็งตัวเลย เข้ามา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 ได้เข้ามาได้เป็นอมตะเว้ยไอหมาโง่ เชื่อเชื่อเชื่อเฮ้ย โหยมึนหัวหมดแล้วเนี่ยเวียนหัวเวียนหัว เวียนเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคแล้วรอลูกน้องมาครับให้เพื่อนจัดการลูกพี่มัน ว่าแต่เพื่อนทำอะไรของมันวะ ช่วยช่วยช่วย ฟันขามัน เพื่อนมันบั๊กก่อนหรือว่าไงวะ ทางอะไรเนี่ย ต้องรอจบด่านนะถึงไปได้ เอ้ยมึนหัวเว้ย จะหนีทำไมวะเราเป็นอมตะนี่วะ ไอ้เฉยก็ได้นะอยากวิ่ง เข้ามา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  มาเข้ามา มาเข้ามา ตอนนี้บอสใกล้ตายนะครับเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรยืนปาหอกอยู่วะเฉอะเฉอะ อ่าบอสใกล้จะตายแล้วถึงเวลาที่เราต้องฆ่ามันละ <laughs> อยู่ไหนวะมองไม่เห็นตัวเลยนี่นี่หรือเปล่า ตายแล้วเย่ ตายแล้วเว้ย เนี่ยดูฉากจบของมันครับเออ ล้มทั้งยืนครับ ก็วิ่งไปครับ วิ่งไปครับตึกถล่ม เออเปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับมาแช่บ่อ ไปทางนั้นทำไมวะ ตรงนี้ไม่ใช่หรอบ่อ แช่บ่อแช่บ่อ เฮ้ยสดชื่นครับ ก็ได้ เอ็กซ์ พี คล้ายๆด่านเก่านะผมว่า คล้ายๆของมันได้สองร้อยเหมือนกันอะ อ๋อตรงนู้นก็ได้เหมือนกันเหรอ ไปตรงนู้นดีกว่า มาชมบรรยากาศรอบๆครับ นี่ มีลูกศรอะไรเนี่ย โอ้รู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงเพลงเลยนะครับ มายืนตรงเนี้ย ได้ยินเหมือนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมได้ยินเสียงเพลงด้วย อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มุมผิดมุมผิด ดูมุมกล้องผิดนะครับ อ๋อทำไมเสียงเพลงหยุดไปแล้ว ได้ยินเสียงเปียโนดีดนะครับเมื่อกี้นี้ เข้ามาใหม่สิ เออ นี่ไง อ้าว มีแค่ทีเดียวเหรอ อ๋อ สามารถเล่นได้ผมรู้ละ ผมรู้ละ นี่ลูกศรนี่ เหยียบเหยียบ เฮ้ย ต้องคุยกับเขาหน่อยแล้วโหลโหลโหล มา มาเล่นเปียโนกัน มามามา เฮ้ย บอกให้มาเล่นเปียโนด้วยกันไง เล่นคนเดียวก็ได้เว้ย ตึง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  <laughs> อ่า เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงสักบทเพลงให้นะครับ เอาเพลงอะไรดี เดี๋ยวร้องด้วยนะ อ่า ร้องเลยร้องเลยเพลงอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันมีโน้ตอะไรบ้างเนี่ย โดเรมีฟาซอลลาทีโด ไม่รู้ผมมั่วผมมั่วเชื่อผม มาชมบรรยากาศครับ เลิกเล่นพอแล้ว โอเค ก็ ค่อนข้างสวยนะครับ ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับนี้ อ๋อ นี่มันสอนโน้ตอยู่นี่นา ขึ้นขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูดูโน้ตกัน ขึ้นขึ้นสองครั้ง อ่าอ่าแล้วก็ลงลง ถ้าเกิดเล่นสองคนมันผมว่ามันจะเป็นเพลงนะเนี่ย ขึ้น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 ลงลงขึ้น ซ้ายซ้ายขวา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 ซ้ายซ้ายอะไรเนี่ย ตึงตึงดึงดึง <laughs> เอ้ยหนกหนกหนกผมชอบผมชอบแบบนี้ผมชอบ ก็ได้พีประมาณแสนแสนกว่านะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.